ตนเองยังมีชีวิตอยู่และปลอดภัยไม่ได้มีเจตนาในการเผยแพร่ต่อสาธารณชนหลังจาก
สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ หุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะมีให้ชม ทุกคลิปทุกคลิปเลย เรากดติดตามเลยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่ะมาชมกันเลยเนาะ ชมกันเลยนะครับ นี่คือบ่ายนะครับ เด่นนะเก้ากับศูนย์นะครับ เน้นที่เก้านะครับ รองศูนย์นะ ถ้าทำแบบนี้ก็คือตัวเน้นก็คือเก้านะครับประมาณนี้นะ มันจะมาหรือเปล่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเก้าศูนย์วินกับ สองสามสี่ห้าหกนะครับ วินกับสองสามสี่ห้าหกนะ เก้าสอง เก้าสามเก้าสี่ เก้าศูนย์นะครับ ทำไมไม่เหมือนกันใช่ไหม มือมันตกไปไม่เหมือนกัน ส่วนศูนย์ก็ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์ หกนะครับ แบบนี้นะเอ้ามันทำไมไม่เหมือนกันใช่ไหมอ่า เพราะว่ามันลืมไง ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หกนะครับแบบนี้นะ ตอนเน้นที่เก้าเราก็มาดูสายเก้านะครับในตรงนี้นะครับ สายเก้านี่นะครับ ส่วนศูนย์เนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับตามนี้เลยนะครับ ชนชอบค่อยนำไปใช้นะครับผม อืม จะทำให้มันตัวเล็กลงทำไงล่ะคะเนี่ย ออกจากนั้นเหรอ ออกจากเออ อ๋อมันจะขึ้นตรงนี้ อืมโอ้เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วคราวนี้จดไปนะครับจดไปนะ อาจารย์กำลังจะหาทางให้มันกลับคืนมา ตรงไหนล่ะ อืม อืมอ๋อตรงนี้เหรอ เออไป อ๋อตรงนี้มั้ง โหมดหน้าเต็มจอ อ๋อ อืมอ๋อ อ๋อตัวเล็กลง เท่านี้ก็พอเนาะ อ่า โอเคนะครับ โอเคครับ ตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 ครับ มีเสียงนะคลิปนี้คลิปแรกนั้นไม่มีเสียงลืมเปิดไมค์ ครับ หลงหลงลืมลืม